สวัสดีครับ MaaGapDooy ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับตัวละครสุดสยองในเรื่องเอเลี่ยนกันครับผม คืองี้เมื่อไม่นานมานี้ผมได้ดูตัวอย่าง Alien Earth ใช่ป่ะ แล้วผมเห็นฉากฉากหนึ่งที่ตัวละครเหมือนมันจะพูดประมาณว่าในยานนี้มันมีเอเลี่ยนประมาณ5ตัวใช่ไหมจาก สุดขอบจักรวาลแบบ อันตรายอ่ะก็คือปีศาจอ่ะ ก็คือแบบ monster เลยอ่ะ คราวนี้ผมก็นึกขึ้นมาได้เลยในจักรวาลเอเลี่ยนเลยอ่ะ มันมี2ตัวหลักๆเลย ผมรู้สึกแบบโอ้โห ถ้าเจออ่ะ โดดลงยานดีกว่า คุณผู้ชมพอเดาได้ไหม เอางี้ นั้นไปพบกันดีกว่ากับตัวแรกในเอเลี่ยนภาค 4 Resurrection เรื่องราวคร่าวๆของ Resurrection เลยนะครับก็คือจะประมาณว่าพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยอยากได้ตัว ราชินี Xenomorph ที่มันอยู่ในร่างหลักของเจเอเลนริปลีย์เลยเว้ย ซึ่งเอเลนริปลีย์เนี่ยเป็นตัวหลักของภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 แล้วก็ในภาค 4 เลยนะครับซึ่งพอนักวิทยาศาสตร์เนี่ยโคลนนิ่งได้แล้วใช่ไหม ตัว เอเลนริปลีย์เราเนี่ย ก็จะมีแบบ ยีนของราชินี Xenomorph อะปนอยู่ด้วยก็คือทำให้เขามีพลังเหนือมนุษย์นั่นเองเลือดเป็นกรด แต่ว่า ในทางกลับกันตัวราชินีก็มียีนของลิลลี่เช่นเดียวกันมียีนของความเป็นมนุษย์และคราวนี้ พอตัวราชินีให้กำเนิด Xenomorph มาใช่ไหม มันกลับมีความเป็นมนุษย์อยู่ในนั้นเว้ย แบบโอ้โห รูปกะโหลกอะ รู้เลยว่าเป็นมนุษย์ แล้วแบบ รูปร่างสยดสยองมากแบบผิวหนังสีแบบ สีเนื้อมนุษย์เลยอะแต่ว่ามันยังมีความเป็น Xenomorph อยู่ซึ่งชื่อของ Xenomorph ตัวนี้นะครับก็คือ Newborn นั่นเอง และตัว Newborn เนี่ย แม่งโหดมาก คือมันเกิดมาปุ๊บ มันพาราชินีไปพบกับรากมะม่วงเลย
ไปคุยกับลากมะม่วง
อาจจะเพราะว่าตัว Newborn เนี่ยเห็นว่าริปลีย์เนี่ยเป็นแม่นะครับอะไรตัวราชินีเนี่ยอะไรเหมือนเกะกะอะไร
ไปคุยกับลากมะม่วง
ผมว่าตัว Newborn เนี่ยสยองมากเลยนะทั้งรูปลักษณ์ที่แบบเหมือนผสมมนุษย์เข้าไปอะแล้วแบบ รูปกะโหลก มนุษย์อะแล้วแบบกะโหลกยาวๆแล้วดูเดี๋ยวผม ขึ้นภาพโมเดลมันให้ดูแล้วแบบโอ้โหจะรู้เลยแบบถ้าผมเจอมันอยู่บนยานนี่ถ้ามันเป็นริปลีย์กระโดดไปแล้วเนี่ย แต่อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Newborn ถูกจัดการยังไงให้ปีเตอร์บอกก็ได้ เอาละครับเรามาพบกับเอเลี่ยนสุดสยองตัวที่2กันก็คือ Alien Offspring ใน Alien Romulus ในเรื่องคร่าวๆของ Alien Romulus นะครับก็คือมันเกิดในปีคริสตศักราช 2142 ในดาวแจ็คสันนั่นเอง มันเป็นดาวทำเหมืองครับ ที่ห่างจากโลกประมาณ65 ล้านปีแสงได้ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ก่อน Alien Resurrection นะครับ ประมาณน่าจะ 200 ปีได้อะตัวเอกของเราชื่อมารีเลนนะครับ ตัวเลนเนี่ย พยายามที่จะออกกับดาวแจ็คสันนะครับ เขาไม่อยากทำเหมืองแล้ว ก็คือ ในกฎของดาวดวงนี้ถ้าทำครบ 12,000 ชั่วโมงเนี่ยหรือประมาณ 500 วันเนี่ยสามารถออกจากดาวดวงนี้ได้ครับ แต่พอเลนเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ ทางเวแลนยูทานิดันเปลี่ยนกฎครับ ให้ทำอย่างต่ำคือ 5 ปี ก็คือให้ทำเพิ่มนั่นเอง ซึ่งใครจะไปทนล่ะครับ ตัวเลนก็ไม่พอใจนะครับ แต่ว่าตัวเขานั้นกลับทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาก็เป็นแค่พนักงานในเหมืองตัวเล็กๆเท่านั้นเอง ตัวเลนครับ มีน้องชายครับที่เป็นหุ่นยนต์ครับที่ชื่อแอนดี้ คนที่เคยดูจักรวาลเอเลี่ยนมานะครับ จะคุ้นเคยกับหุ่นยนต์สังเคราะห์อะไรพวกนี้มากเลย ก็คือ ทั้ง เดวิดทั้งแอนดี้ก็เป็นหุ่นยนต์ประเภทเดียวกันนะครับ ต่างรุ่นกันแค่นั้นเอง แล้วตัวเลนกับแอนดี้นะครับก็ได้เดินกลับบ้าน แต่ในระหว่างทางที่เดินกลับบ้านนะครับ เขาได้พบกับกลุ่มเพื่อนของเขาที่มีสมาชิกดังนี้คือไทเลอร์ มีเค มีนาวาโลนะครับ แล้วก็มีบียอนซึ่งเพื่อนทั้ง 4 คนนะครับ ก็โดนปฏิเสธจากดาวแม่มาเหมือนกันครับ แต่อยู่ดีโชคก็เข้าข้างพวกเขานะครับ ก็คือมี ยานจากทางบริษัทเวแลนยูทานิเนี่ย เข้าไปในวงโคจรของดาวพวกเขาพอดี ซึ่งจากที่เพื่อนนางเอกเนี่ยประเมินแล้วยานลำนี้ได้ปลดประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งกลุ่มเพื่อนนะครับเลยสันนิษฐานกันว่าบนยานเนี่ยน่าจะมีอุปกรณ์สำคัญ อย่างเช่นตัว pod นะครับ ที่เป็นตัวเครื่องที่สำหรับ cryosleep นั่นเองสำหรับเดินทางไกลในอวกาศนะครับ กลุ่มเพื่อนๆของเขาจึงเสนอให้เลนนะครับ ไปกับพวกเขา เพราะพวกเขาเนี่ยต้องการแอนดี้นะครับหุ่นยนต์ที่สามารถเข้าไปทางขนส่งของเวแลนยูทานิได้นะครับ เพราะว่าตัวแอนดี้ก็เป็นสินค้าของทางเวแลนยูทานินะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเดาได้นะครับ พอขึ้นไปบนยานเนี่ยบนยานนั้นก็จะมีตัว facehugger แล้วก็มีตัว Xenomorph ที่หลบซ่อนอยู่ในยานครับ ซึ่งพวกเขาก็ต้องเอาชีวิตรอดกันไป แต่ว่าบนยานเนี่ยไม่ได้มีแต่ facehugger แล้วก็ Xenomorph นะครับ บนยานเนี่ยมีเซรุ่มของทางบริษัทเวแลนยูทานิด้วย เป็นเซรุ่มที่จะพัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะครับของทางเวแลนยูทานิ ซึ่งเซรุ่มเนี่ยสกัดมาจากตัว Xenomorph นะครับที่มีพลังชีวิตอันเหลือล้นนั่นเอง แต่แล้วนะครับในกลุ่มเพื่อนนะครับที่ชื่อเค ซึ่งเธอกำลังตั้งครรภ์ได้ไม่กี่เดือนนะครับ เธอได้ทำการฉีดเซรุ่ม Z01 นี้เข้าไปในร่างกาย ผลที่เกิดขึ้นก็คือเธอไม่ต้องตั้งครรภ์ถึง 12 เดือนแล้วครับ เธอคลอดในวันนั้นเลย เมื่อเธอคลอดเจ้าสิ่งนั้นออกมานะครับ ตัวเธอเนี่ย ที่เพิ่งคลอดลูกนะครับ น้ำนมก็เปลี่ยนเป็นสสารสีดำนะแต่ไอ้ที่น่ากลัวไม่ใช่น้ำนมที่เปลี่ยนเป็นสสารสีดำ ไอ้ที่น่ากลัว มันคือ ลูกของเธอกับสสารของ Xenomorph นั่นเอง ผมไม่อยากจะพูดถึงครับคุณผู้ชมว่าตัวเนี้ย มันสยองเอาเรื่องจริงๆ ลักษณะของตัว Offspring นะครับ มีรูปร่างที่สูงยาวนะครับ แล้วก็ผอมแห้ง แล้วตัวหางนะครับ จะยาวได้เอกลักษณ์ของ Xenomorph มาเลยครับ แต่รูปร่างหน้าตาเนี่ยเอกลักษณ์ของมนุษย์แล้วก็ engineer มากเลยครับ ความดุร้ายและสัญชาตญาณของมันเนี่ยยังเหมือน Xenomorph ทุกอย่างเลยครับ แล้วเรื่องความแข็งแกร่งของมันนะครับ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน โอ้โห กว่าตัวเอกเราจะจัดการมาได้นี่ต้องแบบ แทบแย่ ผมต้องขอชื่นชมผู้กำกับเขาเลยนะ เขาได้ออกแบบดีไซน์มาได้แบบน่ากลัวจริงๆอ่ะ แบบโอ้โห รูปร่าง โอ้โห ถ้าเห็น เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู โอ้โห ถ้าคุณเห็นมันยิ้มอยู่อย่างนี้แบบยืนมองคุณนะ โอ้โห เป็นผมนะ โดดลงยาน เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องซีรีส์ Alien Earth นิดหน่อยดีกว่า ตัวซีรีส์เหมือนจะอยู่ในช่วง 2120 นะ ที่ห่างจากเอเลี่ยนภาคแรกเนี่ยแค่ 2 ปีเอง แล้วก็ Alien Covenant เนี่ยประมาณ 16 ปีได้ แสดงว่าตัวเดวิดเนี่ย มันแอบทดลองXenomorph เนี่ยจนอาจจะสำเร็จแล้วก็ได้ Alien Earth เนี่ยตัวเอกก็คือเวนดี้ ที่เธอน่าจะป่วยแหละ แล้ว เหมือนจะมีการทดลองที่ย้ายตัวตนเธอไปใส่ในหุ่นยนต์ ซึ่งเป็น Android อ่ะก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็นหุ่นยนต์ตัวเดียวที่มีสามัญสำนึกของคนนะและเหมือนตัวซีรีส์เนี่ยจะเล่าเรื่องเหมือนมียานหนึ่งที่ตกลงมาบนโลก แล้วในยานเนี่ยเหมือนจะมีพวกสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นนะคนบนโลกก็เลยส่งทีมสำรวจเข้าไปสำรวจในยานนะแล้วเหมือนเวนดี้จะเป็นหนึ่งในทีมสำรวจด้วย พอทีมสำรวจเข้าไปเนี่ย มันจะพบว่าข้างในเนี่ยเหมือนสวนสัตว์ที่คอยกักขังสัตว์ต่างๆ แต่ที่น่าแปลกก็คือข้างในกรงขังเนี่ยไม่มีสัตว์เลย ก็คือมันว่างเปล่านั่นเอง แล้วเหมือนจะมีลูกทีมคนหนึ่งมั้งที่หาข้อมูลเจอแล้วแบบเหมือนบอกว่ายานลำนี้ขนส่งสัตว์ อันตรายประมาณ 5 สายพันธุ์จากทั่วกาแล็กซี่เลยจากมุมมืดต่างๆเลย สามารถรับชมพร้อมกันได้ที่ Disney Plus นะครับ วันที่ 13 สิงหาคมนี้ เอาละครับ นี่ก็เป็น 2 ตัวละครสุดหลอนจากเรื่องเอเลี่ยนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามีตัวละครไหนที่สยองกว่านี้นะครับ คอมเมนต์มาเลยครับ ถ้าคุณชอบMaaGapDooy EP นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้านใต้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม